วันนี้เนี่ยตอนนั่งรถกลับบ้านนะคะ ก็ได้มีโอกาสเช็คข่าว แล้วก็ได้เห็น คลิปของแกนนำคนเสื้อแดงนะคะ ก็ตามดูคลิปของพี่เต้นณัฐวุฒิที่เป็น คลิปที่อัดไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะ เข้าไปฟังคำพิพากษา แล้วก็มีคลิปของอาจารย์ธิดาที่ให้สัมภาษณ์นะคะที่ศาลด้วย ซึ่งตอนที่อัดคลิปเนี่ย พี่เต้ณัฐวุฒิก็จะไม่ได้รู้ว่าคำพิพากษาของศาลฎีกาจะออกมาอย่างไรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มด้วยการดูคลิปของช่วงแรกไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจจะคั่นด้วยการพูดคุย
สวัสดีครับ ผมบันทึกเทปนี้วันที่ 25 มิถุนายน 2563 ถ้าท่านกำลังชมอยู่ หมายความว่าผมสูญสิ้นอิสรภาพจากคำพิพากษาศาลฎีกา คดีชุมนุมหน้าบ้านสี่เสาเทเวศ เหตุเกิดเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2550 ตลอดระยะเวลากว่า 10 ปีของความขัดแย้งทางการเมือง มีเหตุการณ์ในลักษณะใกล้เคียงกัน เป็นคดีอยู่ในศาลหลายคดีที่มีคำพิพากษาแล้ว เช่น กรณีกลุ่มพันธมิตรปิดล้อมอาคารรัฐสภา เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2551 เกิดการชุมนุมปิดล้อมตั้งแต่ช่วงเช้ามืด เลยไปถึงช่วงค่ำ มีเหตุระเบิดจากรถยนต์ของผู้ชุมนุมคนหนึ่ง คดีดังกล่าวศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องแกนนำกลุ่มพันธมิตร อีกคดีกรณีกลุ่มพันธมิตรใช้คีมเหล็กตัดโซ่กุญแจประตูทำเนียบรัฐบาล บุกเข้าไปชุมนุมอยู่ภายในเป็นเวลาร่วม 6 เดือน เกิดสถานการณ์ต่างๆขึ้นมากมายในช่วงเวลานั้น คดีดังกล่าว ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกแกนนำกลุ่มพันธมิตร 8 เดือน ส่วนคดีของผม ในวันเกิดเหตุเราเดินขบวนจากท้องสนามหลวง ไปชุมนุมปราศัยหน้าบ้านสี่เสาเทเวศใช้เวลากว่า 5 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุม มีการกระทบกระทั่งบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย ผลคำพิพากษาก็อย่างที่ปรากฏอยู่นี้ ผมเคารพในคำพิพากษา และพร้อมที่จะเผชิญกับความจริง อันเป็นผลจากคำพิพากษาในคดีนี้ เพราะทุกคดีความที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ทางการเมือง ผมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเป็นอย่างนี้ตลอดมา ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกความห่วงใย ของเพื่อนมิตรผู้ร่วมอุดมการณ์ พี่น้องประชาชนทั้งหลาย ผมได้รับครับ แล้วก็เป็นพลัง ให้ผมยังสู้ต่อจนเวลานี้ และจะสู้อย่างนี้ตลอดไป และขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่ยังต่อสู้ ขอยืนเคียงข้าง ทุกพลังที่เดินหน้านำพาประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง พี่น้องที่ร่วมต่อสู้ทั้งหลาย อย่าได้เป็นทุกข์ อย่าได้เสียกำลังใจนะครับ 10 กว่าปีที่แล้ว นายณัฐวุฒิใสยเกื้อณวันนั้นเป็นอย่างไร มาวันนี้ก็ยังเป็นคนเดิม และขอยืนยันว่า จะกลับมายืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนกับการต่อสู้ดังเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ผมจะรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจให้เข้มแข็ง จะดูแลพี่ๆผู้อาวุโสทุกคนอย่างดีที่สุดเท่าที่ทำได้ เรายังมีกันและกันอยู่เสมอ วันนี้ไม่ใช่วันพ่ายแพ้ และผมจะไม่ยอมแพ้
เดี๋ยวเราจะมาฟังพี่เต้นต่อนะคะ แต่ว่าที่หยุดชั่วคราวไว้ตรงนี้เนี่ย เพราะว่าอยากจะ ให้ได้ดูสิ่งที่พี่เต้นพูดถึงก็คือคดีของพันธมิตรที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้า และสาเหตุที่พูดถึงก็คือว่า ข้อหาที่แกนนำคนเสื้อแดง ได้รับคำตัดสินในวันนี้เนี่ย พฤติการของคดีมันมีความคล้ายคลึงกันก็คือเป็นการชุมนุมนะคะ แล้วก็มีการ ปิดล้อมสถานที่นะคะ แต่คราวนี้ความต่างของมันเป็นยังไงเนี่ยพี่เต้นได้พูดถึงว่าคดีของพันธมิตรเนี่ยคดีหนึ่งยกฟ้องปิดล้อมรัฐสภา อีกคดีหนึ่งคดีบุกทำเนียบถูกตัดสินจำคุก8 เดือนนะคะ แต่คำตัดสินของแกนนำคนเสื้อแดงในวันนี้เนี่ยคือ 2 ปี 8 เดือน นั่นก็คือมากกว่าถึง 4 เท่า คราวนี้เราขอพาไปย้อนดูนะคะ คำตัดสินของคดีพันธมิตร 2 คดีก่อนหน้าว่า คำตัดสินนั้นเทียบเคียงกันแล้วเป็นยังไงนะคะ อันนี้ที่จะโชว์ต่อไปนะคะจะเป็นข่าวสรุปนะคะ เป็นบทความของ BBC เขาก็เทียบเคียงคดีนี้แหละให้ดูเลยนะ ก็ ศาลอาญายกฟ้องนะคะ 21 จำเลยคดีพันธมิตรปิดล้อมรัฐสภา หลังศาลฎีกาจำคุก 6 แกนนำคดียึดทำเนียบก็คือในคดีของพันธมิตรเนี่ยเขามี 2 คดีนะคะ ก็คือคดีแรกคดียึดทำเนียบมีการจำคุก 8 เดือน ส่วนอีกคดีหนึ่งเนี่ยปิดล้อมรัฐสภาก็ยกฟ้องนะลองมา อ่านกันดูเลยก็ได้นะคะ คำตัดสินนี้มีขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะคะ ประมาณช่วงเดือน ในข่าวนี้ก็คือ 5 มีนาคมนะ ปี 19 นะคะ ในปี 2551 กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ชุมนุมบุกยึดทำเนียบรัฐบาลในสมัยที่นายสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีและชุมนุมปิดล้อมรัฐสภาเพื่อไม่ให้นายกแถลงนโยบายต่อสภานะคะทำให้แกนนำถูกฟ้องและศาลฎีกาเพิ่งมีคำตัดสินเมื่อไม่นานนี้ให้จำคุกแกนนำ8คนเป็นเวลา8เดือนในคดีบุกยึดทำเนียบนะคะอันนี้ต้องเน้นคำว่าเป็นการบุกยึดเลยนะถ้าจำได้ตอนนั้นเนี่ยมีการทำนากันในนั้นเลยใช่ไหมคะคือว่าบุกยึดจนกระทั่งรัฐบาล นายกรัฐมนตรีสมชายในตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ขอโทษนะคะตอนนั้นน่าจะเป็นยุคของคุณสมัครหรือเปล่าเดี๋ยวอ่านข่าวต่อไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันก็นานแล้วนะคะส่วนคดีปิดล้อมรัฐสภาศาลอาญายกฟ้อง เมื่อวันที่4มีนาคมปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นการตัดสินในเวลาห่างกันไม่นานนักนะก็เขาบอกว่ากลุ่มพันธมิตรนำโดยนายสนธิลิ้มทองกุลนักธุรกิจเจ้าของสื่อเครือผู้จัดการ เป็นกลุ่มที่ต่อต้านนายกทักษิณชินวัตรนะคะแล้วก็รัฐบาลภายใต้การนำของนายสมัครและนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ซึ่งพวกเขามองว่าตกอยู่ใต้อิทธิพลของนายทักษิณ ในคดีปิดล้อมรัฐสภานะคะปิดล้อมรัฐสภาพนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา10เป็นโจทยื่นฟ้องนายสนธินะคะแล้วก็แกนนำพันธมิตรกับแนวร่วมคนอื่นๆรวม21คนนะความผิดก็คือมี5ข้อหานะคะก็มีการใช้กำลังข่มขืนใจหรือใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรหรือเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินนี่ก็เทียบเคียงโบเดาว่าเป็นม.116 ด้วยนะคะ แล้วก็ ข้อหาหนักสุดก็น่าจะเป็นม.116 ซึ่งบอกก็คุ้นเคยดีนะคะ คราวนี้พอวันที่4มีนาเนี่ยศาลอาญาก็อ่านคำพิพากษานะคดีที่บอกว่าไป เนี่ยใช้กำลังนะคะปิดล้อมรัฐสภาอันนี้เพื่อความเป็นธรรมนะคะต้องบอกว่าเวลาที่ตำรวจเขาตั้งข้อหาเนี่ยเขาจะตั้งข้อหาแบบเยอะๆแล้วก็หนักๆไว้ก่อนบางทีโดยพฤติการอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่อันนี้ก็อ่านคำพิพากษาให้ฟังนะคะศาล อ่านคำพิพากษายกฟ้องจำเลยทั้ง21คนโดยข้อความตอนหนึ่งระบุว่าศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานที่นำสืบของคู่ความทั้งสองแล้วเห็นว่าการที่แกนนำปราศัยให้ประชาชนมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลนายสมชายที่ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรยศขณะนั้นเป็นการปราศัยให้ความรู้ต่อประชาชนในการตรวจสอบการทุจริตของรัฐบาล และกรณีที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรค รวมถึงคดีที่ทำให้กัมพูชาได้ขึ้นทะเบียนเขาพระวิหารเป็นมรดกโลก ศาลมองว่าการที่ไป ปิดล้อมรัฐสภานะคะก็ มีการปราศัยให้ความรู้ประชาชนนะคะอันนี้ก็คือภาพของเหตุการณ์กรณีความวุ่นวายในการชุมนุมช่วงเช้าวันที่7ตุลาคม แล้วก็ ศาลระบุว่าเป็นความวุ่นวายที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ไม่ใช่ว่าการชุมนุมที่ผ่านมาของกลุ่มจำเลยก่อนหน้านั้นจะไม่สงบก็คืออาจจะถูกละเมิดสิทธิ์อะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นมาศาลก็เห็นว่าไม่เป็นความผิดนะคะ อีกทั้งการชุมนุมของจำเลยทั้ง 21 เป็นการชุมนุมแสดงสัญลักษณ์มีการปราศัยที่สมเหตุสมผลโอ้โห มีการพิจารณาไปถึงเนื้อหาของคำปราศัยด้วยนะคะบอกว่าเป็นการปราศัยที่สมเหตุสมผลห้ามไม่ให้ก่อความรุนแรงให้ดูภาพไปด้วยนะถือเป็นการชุมนุมโดยสงบตามรัฐธรรมนูญ ฉบับปี 50 มาตรา 63 ได้รองรับไว้นะคะและแม้จะมีการกีดขวางกระทบการจราจรไปบ้างแต่ก็เป็นไปตามปกติของการชุมนุมแสดงออกตามสิทธิ์ การชุมนุมตั้งแต่ 5-7 ตุลาไม่ปรากฏว่ามีความรุนแรงหรือมีผู้ใดฝ่าฝืนทำให้ทรัพย์สินเสียหายค่ะส่วนกรณีความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในเช้าวันที่ 7 ศาลก็ระบุว่าเกิดจากการที่ตำรวจเนี่ยพยายามใช้แก๊สน้ำตานะคะโดยปัจจุบันทันด่วนนะคะ เพราะว่าเขาพยายามจะตำรวจพยายามจะเปิดทางให้นายสมชัยเข้าไปแถลงนโยบายต่อรัฐสภาได้นะคะทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ได้รับบาดเจ็บและเสียหายไม่สามารถระงับอารมณ์จึงขว้างปาขวดน้ำสิ่งของโต้ตอบกรณีเป็นความวุ่นวายที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ไม่ใช่ว่าการชุมนุมที่ผ่านมาของกลุ่มจำเลยก่อนหน้านั้นจะไม่สงบนะนึกภาพออกใช่ไหมคะก็คือ ผู้ชุมนุมปิดล้อมรัฐสภาไม่ให้นายกเข้าไปแถลงได้ตำรวจเนี่ยมีความพยายามใช้แก๊สน้ำตาสลายเพื่อให้นายกเข้าไปแถลงในสภาได้ ศาลมองว่าการที่ตำรวจทำแบบนั้นเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิผู้ชุมนุมก่อนผู้ชุมนุมจะได้มีการขว้างปาข้าวของทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นนะคะ ถามว่าสมเหตุสมผลไหมบอกว่าสมเหตุสมผลนะคะคือ ถ้า คนยังชุมนุมอยู่เนี่ยแล้วแค่นายกจะเข้าไปแถลงตำรวจจะรีบใช้แก๊สน้ำตาตรงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายได้จริงๆแต่แน่นอนในมุมของเจ้าหน้าที่เขาก็มีเป้าหมายว่าจะต้องเปิดทางนะคะก็มีการทำอย่างนั้นไป นอกจากนี้ศาลระบุว่าเหตุการณ์อื่นตามฟ้องของอัยการก็ไม่ปรากฏว่ามีแกนนำไปอยู่บริเวณที่เกิดเหตุที่จะเกี่ยวข้องโอเคก็อาจจะมีความวุ่นวายในจุดอื่นแต่ว่าไม่เห็นว่ามีแกนนำอยู่ใน คือคดีการเมืองในสมัยนั้นเขาจะฟ้องแต่แกนนำเขาไม่ได้ฟ้องแบบว่าเลยเถิดไปถึงผู้ชุมนุมเหมือนสมัยนี้นะคะเพราะฉะนั้นในจุดที่มีความวุ่นวายและแกนนำไม่ได้อยู่ตรงนั้นศาลก็เลยมองว่าแกนนำก็ไม่ผิดนะคะ โอเคด้านทนายฝ่ายจำเลยระบุภายหลังคำพิพากษาว่าจะรอดูว่าอัยการจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่ ก็อัยการคงไม่ได้ยื่นอุทธรณ์นะเพราะคดีนี้ก็เห็นว่าจบไปแบบนั้นแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เมื่อ 13 กุมภาพันธ์ 61 ศาลฎีกามีคำพิพากษาคดีที่อดีตแกนนำพันธมิตรบุกยึดทำเนียบรัฐบาลอันนี้ค่ะที่จำคุก8เดือนคือคดีบุกยึดทำเนียบคือยึดเลยนะคะไม่ใช่แค่ล้อมนะระหว่าง 26 สิงหาถึง 3 ธันวา สิงหา กันยาตุลาพฤศจิกา ธันวา3เดือนกว่าๆนะคะยึดทำเนียบเป็นเวลา3เดือนกว่าๆโดยแกนนำพันธมิตร6คนถูกตัดสินจำคุกคนละ8เดือนโดยไม่รอลงอาญาโอเค ยึดทำเนียบ3เดือนกว่าตัดสินจำคุก8เดือน คราวนี้คดีของ แกนนำเสื้อแดงในวันนี้เนี่ย ที่มีการตัดสินเนี่ยคือการ ล้อม หน้าบ้านพลเอกเปรมเป็นเวลา5ชั่วโมงนะคะหน้าบ้านพลเอกเปรมเป็นเวลา5ชั่วโมงนะแต่ตอนนี้ถูกตัดสินจำคุก2ปี8เดือนหรือว่าเป็น4เท่าของที่แกนนำพันธมิตรโดนนะคะ โบจะให้ฟัง คลิปของคุณณัฐวุฒิต่อนะคะ เมื่อกี้นี้เราฟังถึงช่วงที่คุณณัฐวุฒิก็พูดถึงนะคะว่า เคยมีคดี ลักษณะเนี้ยตัดสินไปแล้วว่าคดีหนึ่งยกฟ้องคดีหนึ่ง8เดือนแล้วก็ให้พวกเราลองติดตามดูว่าคดีของแกนนำเสื้อแดงครั้งนี้เนี่ยจะโดนไปเท่าไหร่นะคะซึ่งเป็นคลิปที่อัดก่อนหน้าวันนี้พวกเราก็ได้ทราบแล้วว่าก็โดนไป2ปี8เดือนนะหรือว่า4เท่านั่นเองนะคะโอเคค่ะฟังต่อกันดูนะคะ
สิ่งที่อยากจะฝากไว้กับพี่น้องประชาชน เพื่อนมิตรผู้ร่วมอุดมการณ์ทุกคนมี 2-3 เรื่องครับ เรื่องแรกคือโครงการด้วยรักและแบ่งปัน ซึ่งเกิดขึ้นจากการระดมทุนรับบริจาคจากพี่น้องประชาชนจำนวนมาก เราได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนผู้ขาดแคลนไป 1,029 ทุน และจาก 1,029 ทุนในโครงการ คัดเลือกมา 60 คนตามหลักเกณฑ์ และสนับสนุนการศึกษาให้ทุกเทอมจนจบปริญญาตรี ที่จบไปแล้วก็คัดเข้ามาเพิ่ม จะมีลูกหลาน 60 คนเท่าเดิม และดูแลต่อเนื่องกันมาอย่างนี้ ผมสัญญากับลูกหลานในโครงการ ว่าจะดูแลพวกเขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นในช่วงเวลาที่ผมไม่สามารถจะอยู่ระดมทุนหรือจัดกิจกรรมหาทุนใดๆในโครงการได้ ขอความกรุณาทุกท่านที่สละทุนทรัพย์ได้โดยไม่เดือดร้อน สนับสนุนโครงการด้วยรักและแบ่งปัน ให้ลูกหลานผู้ขาดแคลนของเราได้มีโอกาสทางการศึกษาต่อไป ผมยืนยันด้วยเกียรติยศ ว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านสนับสนุน จะเป็นค่าใช้จ่ายทุนการศึกษาของลูกหลานในโครงการเท่านั้น ส่วนเรื่องภารกิจการต่อสู้ทางการเมือง ที่จริงหลังการยึดอำนาจ ผมมากมายด้วยข้อจำกัด แทบจะไม่สามารถเคลื่อนไหวอะไรได้อยู่แล้ว แต่ก็พยายามทำ เท่าที่สามารถดำเนินการได้ ขอยืนหยัดเคียงข้างทุกคนทุกคณะ ที่ยึดมั่นหลักการประชาธิปไตย แม้ตัวจะไม่ได้อยู่ด้วย แต่ใจผมอยู่กับทุกท่าน ส่วนอีกเรื่องคือตลอดเวลาของการต่อสู้ทางการเมืองของผม ย่อมมีทั้งคนที่เห็นด้วย และคนที่เห็นต่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้กระทำไปเป็นความรับผิดชอบของผมโดยลำพัง ไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัว หรือลูกๆของผมแต่อย่างใดไม่ ถ้าหากพี่น้องประชาชน ที่เห็นด้วยและสนับสนุนร่วมต่อสู้ด้วยกันมาตลอด ขอฝากลูกๆของผมสองคน ไว้ให้ท่านได้ถนอมรัก ให้ความเมตตาเอ็นดู ในวันที่ผมไม่ได้อยู่ด้วย สำหรับคนที่เห็นต่าง และความเห็นต่างนั้น อาจจะนำมาซึ่งความชิงชัง หรือความประสงค์จะเหยียบย่ำซ้ำเติมชะตากรรมนี้ ขอความกรุณาให้พุ่งเป้ามาที่ผมเพียงคนเดียว ไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัว ไม่ได้เกี่ยวกับลูกๆของผมแต่อย่างใด ไม่ชอบใจไม่พึงพอใจอย่างไรแล้ว ผมน้อมรับ และผมไม่ได้เสียใจกับการออกมายืนต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ตรงกันข้าม ผมกลับภาคภูมิใจที่ได้ยืนเคียงข้างประชาชน และยืนยันหลักการที่ถูกต้อง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันปัจจุบัน ผมยังยืนยันหลักการเดิมอย่างนี้เสมอครับ ตลอดเวลาในการต่อสู้ของผม ยังสามารถสบตาพี่น้องประชาชนผู้ร่วมอุดมการณ์ได้ตลอดเวลา ยังมองหน้าตัวเองในกระจกได้ทุกวันโดยไม่รู้สึกกระดากอาย เพราะมั่นใจว่าไม่เคยเบียดบังผลประโยชน์ ทรัพย์สิน ชีวิต และอิสรภาพของประชาชน ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านอีกครั้ง เมื่อครบวาระตามคำพิพากษา ผมจะกลับมา และสัญญาว่าจะกลับมาแบบแข็งแกร่งกว่าเดิม
ให้ลมพัดพาใจฉันไปหาใจเธอ ล่องลอยดังนกละเมอห่วงเธอหนอคนเสื้อแดง
อืม ช่วงท้ายของคลิปเนี่ย พี่เต้นได้พูดถึง ความภาคภูมิใจในจุดยืนของตัวเอง แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคย ละเมิดนะคะใน อิสรภาพทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของประชาชนก็คือในการชุมนุมหรือโดยเฉพาะในครั้งที่มีการตัดสินในวันนี้เนี่ย การ ปิดล้อมหน้าบ้านพลเอกเปรมเป็นเวลา5ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้ทำให้ อิสรภาพหรือสิทธิของประชาชนเนี่ยเสียหายหรือว่าถูกละเมิดนะคะไม่ได้ทำลายทรัพย์สินของประชาชนแล้วก็ไม่ได้ ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตใดๆบอกคิดว่านั่นคือสิ่งที่คุณณัฐวุฒิพยายามที่จะสื่อออกมาและถ้าเกิดว่าเราได้อ่านตามข่าวเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเนื้อหาความเจตนาของเหตุผลที่ไปในวันนั้นเป็นยังไงต้องยอมรับว่าโบไม่ได้เห็นภาพเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะแต่จากรูปการของการล้อมบ้านเป็นเวลา5ชั่วโมงเนี่ยก็คงจะทำอะไรไม่ได้มากนัก แล้วเมื่อเทียบกับข่าวที่เมื่อสักครู่นี้เราได้อ่านไปนะคะการตัดสินคดีของพันธมิตรทั้งสองคดีเนี่ย คดีหนึ่งคือปิดล้อมรัฐสภาไม่ให้รัฐบาลเข้าไปแถลงนโยบายได้ซึ่งยกฟ้องไปอีกคดีหนึ่งคือการยึดทำเนียบรัฐบาลที่ทำงานของฝ่ายบริหารเป็นเวลา3เดือนกว่านะคะซึ่งเป็นทรัพย์สินของทางราชการด้วย ก็ลองเทียบเคียงกันดูนะคะ คดียึดทำเนียบติดคุก8เดือนคดี ปิดล้อมหน้าบ้านพลเอกเปรม5ชั่วโมงติดคุก2ปี8เดือนอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะโบก็ คงจะไม่วิพากษ์วิจารณ์คำพิพากษาอะไรในวันนี้เพราะว่าโบยังไม่มีเวลาที่จะอ่านคำพิพากษาฉบับเต็มนะคะแต่นี่คือสิ่งที่สาธารณชนได้รับรู้แล้วก็ได้เห็นได้ฟังได้อ่านในวันนี้นี่คือสิ่งที่เกิดกับคนเสื้อแดงและนี่ก็คงจะไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ แกนนำคนเสื้อแดงไม่ได้เข้าคุกวันนี้วันแรกนะถึงเห็นว่า ความตื่นเต้นของทุกคนมันอาจจะไม่ได้มากนักเพราะว่านี่ไม่ใช่สิ่งใหม่สำหรับพวกเขาเลยนะคะอย่าง คุณจตุพรเองก็เคยติดคุกมาแล้วนะคะคุณณัฐวุฒิเองก็เคยติดคุกมาแล้ว วันนี้เราก็ได้เห็นหมอเหวงแล้วก็คุณวีรการด้วยซึ่งทั้งสองท่านก็ น่าจะมีประสบการณ์ผ่านคุกกันมาหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะยุคนี้หรือว่าในยุคตั้งแต่สมัยคนเดือนตุลา คนเหล่านี้เป็นนักสู้มาตลอดชีวิตแล้วก็วันนี้เราได้เห็นความสง่างามของบุคคลเหล่านี้นะคะหมอเหวงเองเมื่อกี้โบเพิ่งเข้าไปเช็คดูในเพจของ UDD เนี่ย ก็ยังมีการทำ Facebook Live ตอนล่าสุดอยู่เลยแล้วก็มีการบอกกับ แฟนๆที่ชมรายการว่าถ้าเกิดว่า วันนี้การตัดสินพิพากษาจำคุกรายการ Facebook Live นี้ก็คงต้องยุติไว้ก่อนแล้วออกมาแล้วค่อยเจอกันใหม่ พี่เต้นเองในคลิปเมื่อสักครู่นี้ก็พูดถึงโครงการที่ตัวเองทำด้วยรักและแบ่งปันนะคะ ยังเป็นห่วงเด็กๆทั้ง 60 คนที่มีการสัญญาที่จะให้ทุนการศึกษาต่อเนื่อง แล้วก็ได้ฝากไว้กับพวกเรา รวมถึงฝากครอบครัว ฝากครอบครัวก็ไม่ได้บอกว่าเราจะต้องไปดูแลเลี้ยงดูอะไรใคร พี่แก้มเอง โบก็เห็นการให้สัมภาษณ์หน้าศาลในวันนี้ว่าก็มีความเข้มแข็งที่จะดูแลลูกที่ยังเล็กทั้งสองคนต่อไป แต่ว่าพี่เต้นอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมีความรักเมตตาเอ็นดูให้กับลูกๆทั้งสองคนของเขา แล้วก็หากว่าจะมีความเกลียดชังใดๆเกิดขึ้น คนที่ต่อสู้ในทางการเมืองเนี่ยมีทั้งคนรักแล้วก็คนเกลียด พี่เต้นก็ขอว่าให้ความเกลียดชังนั้น มาที่ตัวเขาเท่านั้นอย่าเกินเลยเถิดไปถึงเด็กๆนะคะ ซึ่งก็เป็นคำขอที่โบคิดว่า น่าจะน้อยที่สุดแล้ว แต่ยังมีอีกหนึ่งบุคคลค่ะ ที่โบตั้งชื่อคลิปในวันนี้ว่าแกนนำคนเสื้อแดงสง่างามในอยุติธรรมเนี่ย บุคคลสุดท้ายที่โบจะพูดถึง แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ฟังเสียงด้วยก็คืออาจารย์ธิดาโตจิราการนะคะ เดี๋ยวโบขอเปิดเสียงอาจารย์ธิดาให้ฟังเลย เป็นคลิปสัมภาษณ์ที่หน้าศาลในวันนี้ สั้นๆ แต่ว่า บอกหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวอาจารย์ธิดาเอง ซึ่งเป็นสุภาพสตรีที่โบให้ความเคารพมากๆ แล้วก็อาจารย์ธิดามีความเมตตากรุณากับโบอย่างมากเลยนะคะ ทุกครั้งที่ได้เจอกันเนี่ยโบจะได้รับความอบอุ่น จะได้รับคำแนะนำนะคะ แล้วก็ได้รับกำลังใจเป็นอย่างมากๆในทุกครั้งที่เจอกัน ฟังเสียงอาจารย์ธิดาค่ะ
ทางคดีความก็คงมันสิ้นสุดไปแล้ว สิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวก็คือทำอย่างไรให้ สามารถเยี่ยมได้บ่อย มากขึ้น นะแล้วก็ เข้าใจว่า ขณะนี้สถานการณ์เปลี่ยนก็คือแม้เขาจะถูกจำกัดอิสรภาพ แต่ว่าเมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนจำ เราเข้าใจว่าปัจจุบันนี้ภาพลักษณ์เรือนจำเปลี่ยนไป นั่นก็คือทำให้คนที่อยู่เนี่ย ได้ใช้ชีวิตที่มีประโยชน์ให้มากที่สุดตามที่เราติดตามข่าว เราก็หวังว่า คน 3-4 คนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็มีทัศนคติ สำหรับประเทศชาติประชาชนในทางที่ดี น่าจะมีโอกาสได้ทำงาน ต่อให้อยู่ในคุก ก็ให้ทำงานเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้นั่นเป็นความมุ่งหวังของอาจารย์ นะแล้วก็ได้รับ การปฏิบัติที่เหมาะสมพอสมควรแม้มีความคิดแตกต่างกันเพราะเขาไม่ใช่อาชญากร นะถ้าเป็นอาชญากรก็ ขณะนี้ยังได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม แต่นี่เขาเป็นคนที่เห็นต่างทางการเมือง นะดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าสังคมก็ต้องจับตาดูอยู่แม้ว่าเขาจะอยู่ในเรือนจำก็ตามเพราะนั้นเราหวังว่าชีวิตในเรือนจำของเขา ให้เขายังได้ประโยชน์ต่อสังคมและเราอยากให้สื่อเนี่ยสามารถที่จะ สัมพันธ์แล้วก็ถ่ายทอด เรื่องราวภายในเรือนจำเนี่ยออกมาด้วยนะฮะให้เป็นประโยชน์ค่ะ
เข้าใจหรือยังว่าทำไมโบถึงตั้งชื่อคลิปนี้ว่าแกนนำคนเสื้อแดงสง่างามในอยุติธรรมนะคะ ก็สิ่งที่อาจารย์ธิดาพูดไม่มีอะไรมากไปกว่า ยังคงโฟกัสกับการทำประโยชน์ ว่าไม่ได้ขออะไรมากขอให้ คนที่แกนนำเสื้อแดงในวันนี้ที่ต้องเข้าไปอยู่ในคุกซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ คุณหมอเหวงนะคะสามีของอาจารย์เนี่ยได้มีโอกาสทำประโยชน์ ในเรือนจำขอให้เขาได้ทำงาน ขอแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ เมื่อออกมาทุกคนก็คงเท่าที่ยังมีแรงเหลือในชีวิตก็จะทำประโยชน์ต่อไป โบได้อ่านคอมเมนต์นะคะก็เห็นว่าหลายๆคนเนี่ยรู้สึกเศร้าเสียใจแล้วก็ โบคิดว่านั่นก็เป็น คือโบก็รู้สึกแย่เหมือนกันแต่โบอาจจะไม่ได้รู้สึก เศร้าเท่ากับพี่น้องคนเสื้อแดงที่เคยสู้กับแกนนำของพวกเขามาเป็น10ปีแล้วก็ส่วนหนึ่งของคนเสื้อแดงเหล่านั้นเนี่ย ก็มาร่วมต่อสู้สนับสนุนกับคนอยากเลือกตั้งแล้วก็พวกเราที่ยังเคลื่อนไหวทำกิจกรรมอยู่ทุกๆวันนี้ด้วยนะคะ แต่สาเหตุที่ ไม่ได้รู้สึก เจ็บปวดแต่ไม่ได้รู้สึกเศร้ามากเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่โบเคยสัมผัสกับ แกนนำเหล่านี้โดยเฉพาะอาจารย์ธิดาคุณหมอเหวงแล้วก็พี่เต้นซึ่งเราเคยได้มีโอกาสนั่งคุยแลกเปลี่ยน ความรู้ความคิดกันยาวๆเนี่ย โบรู้สึกว่าพวกเขาพร้อมสำหรับสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็การเดินเข้าเรือนจำสำหรับ นักสู้ทางการเมืองอย่างบุคคลเหล่านี้เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้นะคะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินคาด แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ด้วยโบคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันก็แค่ทำให้เรา ได้เก็บหลักฐาน ของการต่อสู้ได้เก็บหลักฐานของความยุติธรรมได้เก็บหลักฐานของความอยุติธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นมาตลอดเนี่ยแล้วก็ทุกอย่างมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคน บางคนอาจจะรู้สึกเหนื่อยบางคนอาจจะรู้สึก เศร้าหรือสิ้นหวังหมดแรง ก็พักได้ แต่โบอยากจะบอกว่าทุกครั้งที่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยนอกจากจะมีคนที่รู้สึก หมดแรงแล้ว มันกลับมีคนที่รู้สึกมีพลังเพิ่มขึ้นจากเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยเช่นกัน มันมีคนที่ได้เห็นคลิป ได้เห็นสิ่งที่คุณณัฐวุฒิพูดได้เห็นสิ่งที่อาจารย์ธิดาพูดแล้วเกิดแรงบันดาลใจเช่นกันมันมี คนใหม่ๆที่ได้รับแรงบันดาลใจจากคนที่สู้มาก่อนอย่างเงี้ยเกิดขึ้นตลอดเวลา วันนี้อาจจะเป็นคนรุ่นอายุ 20 ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งเหล่านี้ที่ได้มี ลูกฮึดขึ้นมาจากการเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพราะฉะนั้น มันไม่เคยไร้ประโยชน์เลยนะคะสิ่งที่เขาทำและสิ่งที่พวกเขาถูกกระทำวันนี้ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากจริงๆช่วงนี้มีอีกหลายๆเรื่องที่อยากพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมู่อาร์มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่ออายุพรกฉุกเฉิน แล้วก็เรื่องการบริหารเศรษฐกิจต่างๆมีอีกหลายเรื่องที่โบอยากพูดแต่วันนี้โบจะไม่พูดถึงสิ่งเหล่านั้นเลยเพราะว่าอยากจะให้คลิปนี้เป็นเกียรติกับแกนนำคนเสื้อแดงทุกๆท่านที่เดินเข้าเรือนจำอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะคะ พี่ๆทุกคนสง่างามในอยุติธรรมจริงๆโบก็ขอคารวะแล้วก็วันนี้ขอ ส่งกำลังใจเช่นเดียวกับที่พี่เต้นได้ส่งกำลังใจถึงทุกคนที่ร่วมต่อสู้แล้วก็พี่เขาใช้คำว่า แล้วกลับมาพบกันใหม่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จากวันนี้ถึงวันนั้นพี่เต้นและพี่ๆอีกหลายคนก็จะทำตัวให้แข็งแรงอยู่ในเรือนจำโบคิดว่าพวกเราก็เช่นกันก็ทำตัวให้แข็งแรงแล้วก็รอวันที่พวกเขาจะออกมานะคะทุกท่านก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับโบเช่นกันค่ะวันนี้ก็ขอทิ้งไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปแกนนำคนเสื้อแดงสง่างามในอยุติธรรม สวัสดีค่ะ